ไงเฮีย
กูจะแตะมึง มาม่าก็ไม่ได้แดก
ไอปี้แล้วก็อยู่อ๋ออยู่นั่นไม่เหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ย
มองพังเลยไอ้เหี้ย
ความรู้สึกที่ควรต้องทำยังไง
Wall raised. Jet. Wall raised.
เฮ้ยยิงเหรอ
ไม่น่าดู
ลงลงลงมาลงมา
หลังหลังกล่องก็มี
One enemy remaining.
ไอคิวจอยบน
หน้าหมดเลย
ตรงไหนวะ
เหี้ยมามามาหลัง สวย
หน้ามึงเลยนะ
อันนี้ขวาดิขวาดิอันนี้ เฮ้ย
เพื่อนกูทำเฮียอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวอยู่เอมา เอเอเข้าแล้ว เอาว่าโคตรโหดบอบูทบอบูท
เจ็ดอะ
ได้มาแล้วได้มาแล้ว
หอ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 หมด
อีกตัวข้างใน
คิวเลยดิ คิวเลยดิข้างหน้าข้างหน้ากู
เอเอ
กล่อง
เอขอขอขอ
มาดิ
กระสุนหมด
เร็วดิ
กระสุนหมดว่ะเพื่อน กระสุนหมดไอ้เหี้ย
มีไว้มีเซยูแกน
ยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
โอ้โหเฮียเล็งโคตรนาน โอ้โห
เฮ้ยหอตัว
ไปบุรีมันดิ
ถ้ามัน
เฮ้ยโนสโคป
โอ้โหมันโยก
ร้อยสามร้อยสามร้อยสามตัวร้อยสามร้อยสามร้อยสาม ร้อยสามร้อยสิบสาม
มอลี่ไป มอลี่ไปแล้ว
ขวาขวาขวา
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้าย
สวย ไอ้เหี้ยปืนกูแม่งมีพลัง